ลงทุนนะคะแห่ไปที่ทองคำค่ะในขณะที่สหรัฐกำลังเกิดวิกฤตธนาคารนะคะก็เป็นบทวิเคราะห์จาก JP Morgan จากสื่อ RT แล้วค่ะว่าในเวลานี้นะคะล่าสุดที่ First Republic มีปัญหาและ JP Morgan เข้าไปซื้อเนี่ยนะคะก็ยิ่งทำให้ลงทุนเนี่ยต้องการโลหะที่มีค่านะคะเพื่อเป็นที่หลบภัยในเวลาที่เกิดความวุ่นวายทางด้านการเงินในเวลานี้นะคะแล้วกอบกับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านของเฟดก็ยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดเงินเฟ้อด้วยละค่ะ โดยราคาทองคำนะคะได้ขยับเข้าใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์นี้จากความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการเงินของสหรัฐนะคะแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะทางด้านของน้ำมันเองนะคะก็เริ่มลดการผลิตนะคะแต่ว่าปกติถ้าลดการผลิตเนี่ยราคาจะต้องพุ่งสูงขึ้นนะคะแต่คราวนี้ราคาน้ำมันก็ยังไม่พุ่งตามคาดนะคะเพราะว่ามีความเกรงว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะถดถอยละค่ะทางด้านของนักยุทธศาสตร์ของ JP Morgan ก็อ้างสื่อ Bloomberg นะคะว่าการค้าขายเกี่ยวกับทองคำนะคะเติบโตอย่างมากๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะก็เนื่องจากแบงก์ล้มของสหรัฐเนี่ยนะคะทำให้เป็นตัวกลางที่สำคัญนะคะเป็นหลักประกันความมั่นคงต่างๆทีเดียวละค่ะเพราะว่าแน่นอนนะคะเศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแต่ว่าจะอยู่ในระดับไหนเท่านั้นเองล่ะค่ะและทองคำก็จะทำให้นักลงทุนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นนะคะจีนเองค่ะก็หันมาเทดอลลาร์นะคะแล้วก็ใช้ทางด้านของทองคำเป็นทุนสำรองแทนด้วยนะคะเพราะว่าจีนเองเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันมากที่สุดในโลกนะคะแล้วก็กำลังจะก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทางด้านของมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจของโลกด้วยค่ะใช้สกุลเงินหยวนนะคะถึงแม้ว่าหยวนเองเนี่ยจะมีบทบาทความสำคัญจะเป็นทางเลือกจากดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังเถียงไม่ได้ว่าหยวนเองก็ยังต้องใช้การอ้างอิงจากดอลลาร์นะคะด้วยเหตุนี้แหละค่ะการที่หยวนจะผงาดขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองได้นะคะก็จีนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทองคำแทนดอลลาร์ด้วยล่ะค่ะ